สวัสดีค่ะ ดูดวงอาจารย์ก้อยกันต์กวีกันนะคะ คลิปนี้เราดูดวงตามราศีเกิดกันค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นของชาวราศีธนูค่ะ ซึ่งชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีธนูนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปดูดวงอาจารย์ก้อยค่ะ ถ้าชมแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก้อยจะหยิบไพ่มาทั้งหมดสิบใบก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไพ่ใบแรกนะคะสำหรับชาวราศีธนูหกถ้วยค่ะ ใบที่สอง เจ็ดไม้เท้า ใบที่สาม สามเหรียญ ใบที่สี่ แปดดาบ ใบที่ห้า เดอะฟูล ใบที่หก ใบที่หก แปดถ้วยนะคะ ใบที่เจ็ด สองเหรียญค่ะ ใบที่แปด ราชาถือไม้เท้า ใบที่เก้า เดอะเลเวอร์ค่ะ และใบที่สิบ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ อ่า ไพ่หกดาบนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ อ่านตามความหมายของไพ่และก็อ่านตามตำแหน่งของไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะคะไพ่หกถ้วยค่ะ เดือนนี้มีความโดดเด่นในด้านการเจรจาต่อรองนะคะ การใช้วาทศิลป์หรือการติดตามภาระหนี้สินเก่าๆ หรือบางทีเราทำกิจการค้าขายก็เป็นช่วงที่เป็นเดือนที่เราอยากจะต้องทวงถามนะคะ เรื่องของลูกค้าที่นำสินค้าเราไปแล้วยังไม่ได้เงินคืนมา หรืออันนึงก็เป็นเรื่องของท่านที่ทำงานในองค์กรบางทีก็จะอยากจะรู้สึกอยากจะขอโยกย้ายไปอยู่ในองค์กรเดิมนะคะ หรืออันนึงจะเป็นเรื่องของการนำงานเก่าๆที่ต้องสะสางให้เสร็จเรียบร้อยในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แต่ก็ยังใช้ทักษะใช้ความสามารถของตัวเองเข้ามาแก้ไขนะคะ ในขณะที่ เดอะฟูล นะคะ ท่านใดที่ทำกิจการส่วนตัวช่วงนี้ก็อย่าเพิ่ง รีบใจร้อนหรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เรื่องของการงานเรื่องของเศรษฐกิจยังผันผวนนะคะ แต่ก็หากมีปัญหาอะไรก็ยังมีคนช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าทำงานในองค์กรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของบริวารนะคะ บริวารลูกน้องอาจจะดื้อแล้วก็ไม่ค่อยจะฟังคำสั่งอะไรนะคะ และเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะจำใจที่ต้องเดินทางเพื่อไปติดต่อประสานงานหรือไปแก้ไขงานนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่หก หกดาบก็จะเป็นเรื่องของให้ระมัดระวังเรื่องของ อารมณ์เพราะบางทีเราทำงานหลายๆอย่างแล้วก็มีความกดดันนะคะหรือเป็นเรื่องของจะต้องมาแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะหรือจะต้องช่วยเหลืองานคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาเพราะงั้นเนี่ยเดือนเมษายนก็ยังพูดโดยภาพรวมนะคะหน้าที่การงานของชาวราศีธนูก็คือยังแบกรับปัญหาหน้าที่ของคนอื่นหรือจะต้องวางแผนเองเพราะฉะนั้นจะต้องใจเย็นๆและจะต้องรอบคอบให้มากค่ะและก็บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบมีคน ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าแก่นะคะหรือเจ้านายเก่าเนี่ยเขามาชักชวนให้ไปร่วมงานด้วยก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่ทีนี้ท่านใดที่ทำงานกับหุ้นส่วนนะคะสองเหรียญนะคะอาจจะมีปัญหากันในด้านของผลประโยชน์นะคะแล้วก็ จะต้องพยายามระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะจะต้องเอ่อเหมือนกับพยายามประคับประคองสถานการณ์เพราะตอนนี้เหมือนต่างคนต่าง มีทิฏฐิมานะหรืออันนึงการทำงานกับหุ้นส่วนก็เริ่มที่ที่จะ เหมือนกับ กิจการบางอย่างก็อยากจะยุตินะคะเพราะงั้นก็ชาวราศีธนูในเดือนเมษายนก็จะต้องทำอะไรก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนะคะแล้วไพ่ราชาถือไม้เท้าตกตำแหน่งมรณะบางที ก็จะเป็นเรื่องของ ชาวราศีธนูนะคะบางทีการที่เราทำงาน มี ทักษะมีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพแต่ว่าอารมณ์หรือแนวความคิดของเราอาจจะเป็นคนที่ตรงๆพูดเลยตรงๆแล้วก็ เหมือนกับ มีอะไรที่ต้องทำเนี่ยเพราะเวลาพูดไปเราก็ไม่ไม่รู้ว่าไปกระทบกระเทือนใครแต่ทีนี้ราชาถือไม้เท้าก็ต้องระวังนะคะเรื่องของการไม่พูด ไปกระทบกระทั่งกับผู้มีอิทธิพลในสายงานเดี๋ยวเราจะโดนกลั่นแกล้งหรือใส่ร้ายป้ายสีเราเพราะงั้นชาวราศีธนูเดือนเมษายนก็จะต้องระวังค่ะในเรื่องของใบที่สามนะคะใบนี้สามเหรียญนะคะสามเหรียญการสมัครงานนะคะบางคนอาจจะสมัครงานไว้นะคะมีโอกาสที่ได้ข่าวดีหรือมีญาติพี่น้องแนะนำโดยภาพรวมสามเหรียญอันนี้ก็คือมีมีช่องทางมีรายได้พิเศษเข้ามานะคะหรือบางครั้งจะเป็นเรื่องของถ้าเราจะสมัครงานที่เราชอบแล้วมั่นคงบางทีก็เป็นเรื่องของ การขอความช่วยเหลือหรือพูดง่ายๆว่าจะต้องมีผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนหรือฝากฝังนะคะถึงจะได้งานที่เราถูกใจนะคะนี้ใบที่สี่นะคะไพ่แปดดาบไพ่แปดดาบ ก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะบางทีอาจจะต้อง ได้รับการปรับเปลี่ยนหรือมีเกณฑ์ที่อยากจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยแต่บางครั้งก็จะเป็นลักษณะของการจำใจโยกย้ายนะคะหรือเราเรามีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วเราจำใจโยกย้ายก็แปด แปดดาบนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากจะย้ายหรอกแต่มันเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่เราอยู่แล้วไม่มีความสุขนะคะหรืออันนึงก็ระวังเรื่องของ คนในบ้านมักจะขัดแย้งกันนะคะทำให้ชาวราศีธนูรู้สึกเบื่อหน่ายกับกับ สมาชิกในบ้านที่ไม่ค่อยจะปลองดองกันนะคะเราจะมาดูเรื่องของอ่าอีกใบหนึ่งนะคะ The Lover ตำแหน่งของสุภะอันนี้ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังสนับสนุนนะคะยังส่งเสริมชาวราศีธนูนะคะงานที่โดดเด่นสำหรับชาวราศีธนูท่านใดที่เหมือนคิดอยากจะทำรายได้เสริมนะคะ อย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินเรื่องผับเรื่องของน้ำดื่มหรือเรื่องของความสวยงามนะคะหรือท่านใดที่ทำงาน ในในสาขาวิชาชีพอยู่แล้วก็งานมีความมั่นคงผู้ใหญ่ก็สนับสนุนนะคะ The Lover นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ พิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็ถือว่าเรื่องของการงานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จะเป็นปัญหาเรื่องของสภาวะแวดล้อมหรืออารมณ์นะคะหรือบางทีคิดเยอะนะคะก็ทำให้เหนื่อยนะคะเหนื่อยกับกับคนรอบข้างนะคะนี้เราจะมาดูเรื่องของการเงินกันค่ะ เอ่อหกเจ็ดไม้เท้าค่ะเจ็ดไม้เท้าก็จะได้เงินจากการวิ่งเต้นติดต่อประสานงานนะคะหรืออันนึงก็เป็นเป็นงานที่เราทำไปแล้วนะคะเราก็จะได้ผลตอบแทนหรือเงินปันผลนะคะอันนี้มีโชคในการเสี่ยงนะคะแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลขเดิมๆที่ชาวราศีธนูติดตามนะคะแล้วก็อันนึง ก็เป็นเรื่องของบางทีได้เงินมาเยอะก็จริงแล้วก็ชาวราศีธนูจริงๆก็อยากจะ เหมือนกับวางแผนการใช้เงินนะคะแต่จริงๆโดยภาพรวมก็ยังมีรายจ่ายอยู่ดีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระมัดระวังนะคะบางที ใบที่เจ็ดอันนี้ก็สองเหรียญก็ยังตอกย้ำว่าบางครั้งการเงินเราอาจจะเสียหายในด้านของเราลงทุนอะไรไปนะคะหรือคนหยิบยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนนะคะแล้วก็ เป็นคู่ความเป็นคู่กรณีกันได้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะหรือเรื่องของเอ่อด้วยยานพาหนะก็คือยังต้องจ่ายเงินเพราะงั้นเนี่ยใช้เงินอย่างอย่างรอบคอบนะคะแต่โดยภาพรวม การเงินก็หมุนมาดีหมุนดีแล้วก็ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรชาวราศีธนูก็มีคนช่วยเหลือค่ะเราจะมาดูเรื่องของความรักนะคะ สถานะครอบครัวนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้าบางทีเป็นเรื่องของอารมณ์ทิฏฐิมานะหรือบางทีก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่กันนะคะแล้วก็อันนึง อาจจะช่วงหลังมาต่างคนต่างเหนื่อยพูดอะไรนิดหน่อยก็พร้อมพร้อมไขว้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามนะคะประคับประคองความสัมพันธ์หรือบางทีก็เดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวบ้างนะคะแล้วเราจะมาดูเรื่องของเอ่อสถานะที่เป็นแฟนกันนะคะ สถานะเป็นแฟนนี่คือห้าดาบนะคะ Justice อันนี้ไพ่ออกมาไม่ค่อยสวยนะคะหมายความว่าช่วงหลังมาขัดแย้งกันอยู่เรื่อยและมีเกณฑ์ที่ ค่อนข้าง Justice เนี่ยเหมือนกับ จะพลัดพรากกันหรืออันนึงก็เลิกลากันมันก็ต้องระมัดระวังนะคะหรือเอ่อคิดทบทวนอีกรอบหนึ่งเพราะการตัดสินใจครั้งนี้ ถ้าเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เราอาจจะเสียใจได้นะคะเพราะว่าบางทีห้าดาบเนี่ย เราอาจจะ ด้วยด้วยต่างคนต่าง เดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งเขาเรียกว่าความรักอาจจะถึงทางตันหรือเรามองว่า คนที่เราคบเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยซื่อสัตย์กับเราหรือมักจะมีเรื่องอะไรให้เรา ไม่พอใจอยู่ตลอดเวลานะคะ Justice ก็เลยเรื่องของการเลิกลาหรือการที่ คิดทบทวน แล้วก็อาจจะไปต่อลำบากนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจารย์ก้อยก็ไม่อยากให้ให้คุยในด้านของการเลิกลานะคะถ้าถ้าปรับความเข้าใจกันได้ก็ลองดูนะคะลองปรับความเข้าใจกันดูแล้วก็ให้อภัยกันดูนะคะนี้เราจะมาดูเรื่องของคนโสดกันค่ะ คนโสดหนึ่งดาบนะคะ อัศวินดาบคนโสดสถานะโสดเอ่อ คืออาจจะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามา ชอบแต่ คนโสดจะจิตใจโลเลหรือบางทีคบไว้หลายคนแต่ก็เอาไปมาก็ยังยังไม่ปักใจรักใครแล้วก็อัศวินดาบก็บางครั้งเรื่องของการเข้ามาฉับฉวยนะคะเข้ามาฉับฉวยแล้วก็ทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันแต่ไพ่ไพ่ใบแรกนี่คือหกถ้วยในคนโสดอาจจะเหมือนสถานะโสดแต่อาจจะเจอเพื่อนเก่าๆนะคะเข้ามาทักทายหรือหรือมาติดต่ออะไรเหมือนเดิมแต่โดยโดยภาพรวมก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะคนโสดก็สถานะโสดอยู่นะคะนี้เราจะมาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายกันค่ะ Temperance นะคะ The Moon Temperance กับ The Moon ก็คือเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะอันดับแรกก็คือเราจะต้องเปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตของเราอย่างชาวราศีธนูอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เครียดกับทั้งตัวเองเครียดกับครอบครัวเครียดกับคนรอบข้างต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องรักตัวเองต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ Temperance นะคะแล้วก็ดูเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนการเดินทางไกลนะคะแล้วก็ The Moon เนี่ยอันนี้ก็คือ หาเวลาที่คือให้กำลังให้ ให้ความสุขกับชีวิตของตัวเองบ้างนะคะพักผ่อนหรือเติมพลังใจให้กับตัวเองบ้างอย่าไปเครียดกับคนอื่นมากนักนะคะเรื่องของสุขภาพจิตนะคะสำคัญนะคะเอาละค่ะอาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆค่ะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ